พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ พอกับสองบ่าวชัยครับพี่น้องสบายดียามเช้า
เจ้าเผาแล้วหมอ
ๆมานาวาพี่น้อง
ลองเบิ้งเลยที่ทางเตอร์ที่เขา มันเน่าเลย
มานาวามานาวา
ลายนึง
มา
เจอก็ได้อ่ะ
อีแม่
เออรอไปเบิ้งเลยทางนั้นได้ทางนั้น
อันนะหาเอาเท่า
เอาแล้วอ่ะอัน
ส่งไปให้
แม่บางทีว่าแม่ไปเบิ่งโอ้มันเด้อเอ้ยว้า
หลานสาวอยู่ไทย
เห็นทางโฮกับทางเตอร์
น้ำมันเลิกอยู่นั่นสินะ
ถือว่า
โอ้ ยายมีลงไปปานนั้นดอกกันเพียงเอิก
น้องไผ่
หนาวก็หนาว
มันดิ้น
มันนั่นวัง ที่ห้ามือเขาจะสับไปเลย
หึ
นี่มันเริ่มเน่าไปเลย
ดีได้เนาะ นี่นี่มันก็บ่ได้กินแล้ว ผู้เจ้าจะว่ายากกว่าเหลือเนาะ
กินรอมันมา เบิ้งเตอร์ถึงได้แล้วก็รอมัน
หลานสาวอย่า
ร้านเช้า
เฮิงเฮิงจังกินเธอหนึ่งระยะหลานสาวก็
ยา
เออบางครั้งค่อยกินดีแล้ว
อืม
เอาคาเบียร์แล้วกินตุ๊กตาเลย ลาย
มันว่าเอ้ยไปเอาแล้วน้องเอ๊ะอ่ะน้องดูฮะ น้ำไม่ได้เลิกดอกเพลงนี่ ว้า
เออตามแขนมันนี่แล้วมันเอาแต่แขนมันมันไม่ได้ลงลึกเลย
เออแต่ เขาไม่ได้อยู่ละเลิกดอกมันว่า
มันลึกแล้วอยู่กับแขนมันได้แค่ตาม
ถ้ามันมีได้กับผู้แรกขึ้นไปเบิ่งน้องหยาวผู้อี
จำที่กินไม่ได้กินแล้ว
<laughs> แล้วได้อยู่บ่เชื่อนะ
มันก็ยาม มันก็ได้ช่องทับตู
มองหันพวกเขาเอาไปเอาไปตากแห้งนะเสือเอาฮันนี้
เอานี่แหละ
เออ
ช่วงเข้าไปตาแห้งนะมันลายนี้นะ
เออ
กำลังเกิดโอ้
อ๋อเท่านะโพดโพดจนเอาไปตากแห้ง <laughs> หวานซาลายบ่เอาไปตากแห้ง
เอาคราวเดียว เป็นตุ๊กตา
เออ
เพิ่งว่าโลเท่ากันเนาะ
จนได้ตาแห้งเหรอ
ตะแห้งโอ้ย
ส่งไปประเทศนอกเลย
เจ้าอ่อนเลย ลายจับ
มันดกอีหลอของว่านี่เนาะตั้งแต่เป็นโงนเป็นโงนอยู่แล้วเนาะ
เอาบาดเดียวแม่ แม่บางทีว่ะ แค่อายุก็กลาง
อันนี้มันจะเน่ามันเปื่อยมันเลย
มันแก่แล้วอันนี้นั่น นี่
ช่วงมาเอาตาแห้งอยู่ห้อยมันรอเลย
ก็มีไปเบื้องหน้าก็แล้วพอหนอมฮะ
ตามแค่
เจ้าก็หล่อบังซะก่อน
เนาะแล้วช่วงมันหมดบัญชีอยู่ละ
คือทางฮ้อนแต่มัน
ทางมันกับมันหมาอยู่ป่ะ มาว่าแล้วก็จะแบ่งได้นะมันว่า
เฮ้ยพวกตัวแบง
เออแม่นั่นแหละ
ลงไปเบิ่งอยู่พุ่นบ่ขึ้นเถิงก่อน
หุ่นหุ่นน้องไอ้พอหนอมอยู่ป่ะน้องหลงหมาจะเบิ่ง
ไป เดี๋ยวเบิ่งอยู่น้องอีกน้องหนึ่งพี่น้อง ลงเบิ่งเป็นได้อยู่ดอกน้อง
ก็เดี๋ยวดิ
โอ้มันเน่าหมดแล้ว เน่าหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นะ ของแนวมันวันชิ้นไปเมื่อวานมื้อซืน
ไม่ฉี่นี่เหรอเนาะ
เออ ให้แม่นวันชิ้นเสียหวานนี่เสือ เมื่อเขาแม่นมาหวานนี่เขาได้ ทั้งเอ้ยว่าเอาท่าละหมอนคือละหมอนไปเอาอยู่เหรอ
ฮะเอาอีกเหรอ
จากแล้วหวานนี่นะ
เออหนาเขาแล้วใคร
หวานนี่นะแล้วได้ลายเยอะวะ
แล้วไปอาละหมอนเนาะ
จากเด้ เอาเลยว่าท่าบางหมอนมันไปเอาอยู่เหรอ มันแล้วเห็นมันไปขุดกระปู
เออพลคุณ
มาแล้วมันไปขุดกระปูละหมอนก็ตอนค่ำนะมันไปขุดกระปูซะก่อนมันวะ
คุณกระปูเขาอีแฝงบ่เขาเขาเลย
จากเด้ แล้วสั่งกบน้ำลาวบ่
ไม่ได้ว่าช่าง
ยังมาคันได้ก็จะลัดซื้อเอา
ไม่หลายถือหาย
เออ เราให้โหลเท่าเลย
รอด ไม่ได้ว่าช่างไหน
โหนี่น้องๆนี่ไปเห็นอยู่บ่แม่
อือฮึ
เออ
นี่น้องว่าน้ำลึกไอ้ลึกตาที่ลึกนะไม่ย่านน้ำลึกนะ
น้ำไม่ได้ไหลเพิ่นน้ำน้องอันนี้มาผู้เดียวเขาแม่นอยู่ดอก มันหลายคนก็มีญาติบ่เลยเนาะน้ำเลิกอะ ยังได้ผู้นอนหนาอยู่บ่นะเทงพุ่นนี่
บักอันนั้น หอบัก นั่นบักอันนะ
มันนอนเผาไปแล้ว เผาเป็ดเผาไก่บ่
มันออกมาที่เก้าอ่าแล้วมันยังนอนโง่ขนาดนั้นเต็มเต็มอยู่นะ
อ๋อ ผู้เดียวมันบ่
ผู้เดียวนี้
นั่นได้หึ่นมาแล้วแม่นั่นแหละ
มันอาอาสานะ
ยังมีเห็นเหรอ ได้อยู่น้องนี่เนาะ
อืม
อืมได้อยู่น้องนี่นะ
อืม
คันเฮาซะเฮามียาบ่เหลอ
เหรียญขวา
อันนี้คันเฮานะเฮามียาบ่เหลอ เฮาพมาอยู่แล้วเฮาพอมียาบ่เหลอ แต่หมานี่กินบ่เทื่อหนึ่ง เทื่อเดียวเท่านั้นแล้ว เฮามีคืดยาบ่เหลอ แต่เบ็ดเทินนี่เซอมีหืออยู่เบ็ดเทิน
เจ้าน้องนี่แหละ คันจะแข้งคันยังขี้เยอะ
เป็นแล้ว
คันจะแข้งเอาคันยังขี้เยอะ
โอ้มันนำมันนี่มันมีได้แล้ว
มือถือนี่อ้ามือวันชิ้นนั่น อีอันหนอมคำว่าย่างแล้วพี่งามาเอาเราเอามือย่างเว้ย
หมดตาแห้งไว้บ่ เออ
ก็เหลือกับพอแล้วโอ้ยอ่ะ
ตาแห้งมือแช่น้ำเอามือบ่
เนี่ย
ไปโลเอาบ่
ย่าง
บ่อนละบ่นั่นน่ะ น้องพอน้องนำมีแห้งจากเธอนี่บ่
บ่อนก็มันเป็นบ่อนหิน
บ่อนบ่ซั่น
อยู่
อ๋อ พูดแล้วเราก็ลงมาแต่เทง
พอแล้ว
แล้วหยังเนี่ย
ลงมาแล้ว
น่ะ
เชียว
โอ้
เราไปทางนั้น
แม่นนะ
พามึงดูโอ้ยอันนั้นมันมีแม่น่ะ
มีแม่นบ่
ละอันนั้นโห
เออ
ละเอามันเต้นอ่ะ เอามันเต้นบ้าน
ว้าบ่ขี้นอนนั่นไหลรอโตลงรอแต่ขบๆหั่น
มันมีแม่นอันนั้นมันเอาแล้วเขาออกคือเข้าเอากินเข้าโหเขานี่น่ะ มันเป็นโหอยู่กับอัน ลูกอีแค่เอาดอก ทางมันก็ ไปทางนี้ เนี่ย มันคือเด้ มันคืออย่างเด้
เป็นตาอยู่ <coughs> เป็นตาอยู่แล้วมันยังไงอยู่
เปลี่ยนมันนะ เอามาได้ก็ให้กระตานะ
เขาเพิ่นนะเพิ่นยังยาอยู่
หนักนะมันยาก ใช้มืออยู่กับผู้ ย่างย่างมาได้นะเฮ้ย
ย่างได้แล้ว นี่ อันนี้เป็นตะกินอยู่นี่ยังใช้ได้อยู่อันนี้จ้ะ มันก็ยังใช้ได้อยู่พี่น้องเทา สาลาย สาลายบ้านบ่าวไซ หลานสาวอยาก ส่งไปอยู่ไทย แม่ใหญ่จัดให้ แม่ใหญ่ลุยน้ำแต่เช้า น้องนี่ก็น้องยาวคักยาวแน่ เอา สมบูรณ์ขนาดนี้ปลานี่เต็มอยู่ นี่ บรรยากาศตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่พี่น้องพอซอยไปได้แต่แดดเปรี้ยงๆ เอาละพี่น้องบ่าวชัยก็จะได้อำลาพาจากปิดคลิปกันเนาะ วันนี้ก็ขอมาขอบใจ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวชัย ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาด คลิปใหม่ๆพี่น้องไว้พอกัน คลิปปาดโหลงได้ได้อยู่ได้บัดนี้เนาะ
ไปเบิ่งแล้วฮะ
<coughs> น้องนี่ได้อยู่น้องนี่
โป่งแล้ว
น้องนี่ได้อยู่น้องนี่
โป่งแล้วโป่งแล้ว
ซ่อนเอาบัดนี้
ไม่
เขาเอิ้นเอาควายเอาบัดนี้พี่น้องน่าน
เอาคนละเนาะทีละน้อย
เออน้องนี่ ได้กินน้องนี่ได้กิน
ก่อน